เฮ้ยทำอะไร ทำอะไร นั่นน่ะ ดูทำ หยุด ขอ ขอ ขอเร็ว ขอ ขอเร็วอ่ะไม่ขอรองเท้าแม่ครับ รองเท้าแม่นะครับ อืม อืม ไม่เอา
มาเนี่ยไหม ไป วางไว้ดีๆ ดูนะดูความพยายามมัน
ผิดคู่แล้วผิดคู่แล้วลามละนั่นน่ะ ลามแล้วลามแล้ว
ดูท่า
เออเออ เออ อืมเอาเอาเอา เอา เอาเอา เอาลมเย็นด้วยเออคือดีแถวว่า เฮ้ย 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 โบดาบ่ครับนี่ บ่ว่ากันบ่ แม่คือบ่ห้ามวะ แม่คือบ่ห้ามวะ คือบ่สนใจวะ สนใจก็สิเงียบต่อเลยเด้ รองเท้าห่างอย่าว่ากันเด้ ก็สิงับอีหลีแล้วเด้ ต้นข้าว อืม อืม นี่นี่นี่ มันฟินยังบอกไม่ถูก เอามามาแม่ขอมาขอนะขอนะ ขอขอเร็ว แม่ขอ ขอครับ ขอ ขอครับ ขอนี่ของแม่ ปล่อย ปล่อยหยุด ของแม่ครับอันนี้ของแม่เข้าใจไหม เข้าใจไหม เข้าใจไหมครับ ไม่ใช่ ไม่เอา ไปแล้วไปแล้ว วางไว้เลี้ยงไว้ดีๆกัน อืม
ถึงจะฝันตัวเล็ก
อ่ะ ไปดูปลานั่นน่ะปลาเข้าปากไหมน่ะ ฮะ เด็งเรียกไปตรงนู้นดิ ไปหาไอ้ผาดีกว่า อืม เขียวรองเท้าไปได้ เขียวหญ้านี่แหละครับ เฮ้ยหยำหญ้านี่แหละ หยำรองเท้าบ่ได้ หยำรองเท้าไม่ได้มันหยำหญ้านี่แหละครับ นี่ อ๋อ